นี่เป็นสนามส่วนตัวฮะ เนี่ยครับ พวกรายละเอียดนี่คือแข็งมากเลยนะ เพราะว่า เห็นแต่คุณทุกคนก็จะเห็นรอยที่มันขูดนี่คือรอยรองเท้า สวัสดีทุกคนนะครับ ผม First in Finland วันนี้ผมก็จะไป ฝึกเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะครับ ก็นี่เป็นรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งของผมนะครับ ก็ เมื่อปีที่แล้วก็ลองไปนิดหน่อยครับ ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จยังเล่นไม่เป็นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไป ไปฝึกเล่นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูสนามฝึกเล่น แล้วก็พื้นที่ที่เขาคนฟินแลนด์เขาไปเล่นกันนะครับ เป็นพวกฮอกกี้น้ำแข็งอะไรแบบเนี้ย ผมก็จะไปฝึกที่นั่นครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับ โอเค ตามไปดูนะครับถึงแล้วครับตอนนี้สนาม ฮอกกี้น้ำแข็งนะครับ ผมจะให้ดูไม่มีคนเลยครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นมีคนอยู่ แต่ฝั่งนี้ไม่มีคนเลย นี่เป็น นี่เป็นของส่วนตัวของเราแล้วนะครับอ่า ผมจะให้ดูสนามฝั่งนี้ครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ไม่มีคน อันนู้นก็เป็นประตูฮอกกี้น้ำแข็งนะ เนี่ย เวลาเขาเล่นฮอกกี้น้ำแข็งเขาจะ เอาประตูนี้นะครับ ไปเป็นแบบว่า เหมือนประตูฟุตบอล แล้วก็มีรั้วเหล็กด้วยนะ เพราะว่าฮอกกี้น้ำแข็งมัน ลูกมันแข็งมากนะครับ ถ้าโดนนี่ฟันหักได้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองซ้อมอยู่ตรงนี้ดูนะครับ อย่างนี้นะฮะ โอ้โหต้องขอพูดเลยว่าเจ็บเท้าจริงๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มัน มันมันรัดกลางเท้าไม่นุ่มเอาซะเลยนะรองเท้า ไอ้ สกีหิมะเนี่ยไม่ใช่ดิเอ่อเขาเรียกอะไรนะสเก็ตน้ำแข็งเออรองเท้าสเก็ตไม่นิ่มนะครับแล้วมันก็ รู้สึกเจ็บกลางกลางเท้านะนี่สิบกว่านาทีแล้ว พยายามกันต่อไปฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นสเก็ตน้ำเอ่อ เอ่อสเก็ตน้ำแข็งเป็นก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง โอ้โหตอนนี้ขาผมเกร็งไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ โห โห ก็ผมเริ่มเดินได้แล้ว yes วันแรกผมก็เริ่มเดินคล่องขึ้นแล้วนะครับ <laughs> แต่ขาซ้ายของผมอ่ะ มันยัง กระโผกกระเพกแบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่าผมถนัดเท้าขวา ก็เลย ก็สามารถยืนได้นิ่งๆนะฮะแต่พอเป็นเท้าซ้ายเนี่ยมันจะแบบ ยกแล้วมันก็จะทุกคนก็จะเห็นว่ามันขยับ ทำให้มัน มันสไลด์ ผมยังไม่รู้วิธีสไลด์เท่าไหร่นะครับ เพราะผมไม่ได้มีกาดเข่ากาดแขนอะไรเลยถ้าล้มมาคือผมเจ็บมากครับ นี่เป็นสนามส่วนตัวฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้ง กล้องก่อนนะ โอ้หวังว่าจะมีใครสักคนมาเล่นด้วยนะครับ แล้วผมก็ต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ พยายาม ทำให้มันทรงตัวให้ได้นะครับ โอ้โหนี่จะไหลตลอดอะ นี่ก็วันนี้ผมก็น่าจะประมาณนี้ครับ คือยืนเริ่มยืนได้แล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาฝึกอีกพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ ผมก็ ถือว่า โอเคนะฮะ ถือว่าทำได้ดีสำหรับตัวผมนะ วันนี้นะ เพราะว่า ผมเดินบน เอ่อสเก็ตน้ำแข็งได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นนี่น่าจะครั้งแรกของฤดูหนาวนี้นะครับ ปีที่แล้วผมแค่ลองมายืนดูนะครับ แต่ปีนี้คือผมเดินได้นะครับ โดยที่แบบ คือสามารถ control ให้ตัวเองเดินบนน้ำแข็ง เอ่อ ที่มี ใช้เป็นรองเท้าแบบสเก็ตน้ำแข็งอยู่นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นด้วยนะครับ ว่าทำพื้นมันมี texture อะไรเดี๋ยว ผมขอไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะฮะ เพราะว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยก้มลงไปอาจจะลื่นได้นะครับ จักรยานผมอยู่ตรงนู้นนะครับ เราเดินออกกันเลยดีกว่า ของส่วนตัวของจริง ไม่มีใครมากวนเลย ไหลไป เลี้ยวเป็นงูเลยนะฮะ นี่ฮะ ยืนอยู่บนแท่งเหล็กเล็กๆนี้ โคตรเจ็บเท้าเลย คือมันอยู่เงี้ยแงกแงกแงก อย่างเงี้ย ผมจะให้ดู ผมจะให้ดู เนี่ยครับ พวกรายละเอียดนี่คือแข็งมากเลยนะ เพราะว่า เห็นจะคุณทุกคนก็จะเห็นรอยที่มันขูด นี่คือรอยรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งนะครับ มันจะมีรอยอยู่อย่างเงี้ย นะครับ ก็จะมีรถไถมาดันออก แล้วก็เหมือน เหยียบให้มันแน่นนะครับ ทำให้มันเรียบ เพราะว่าถ้าไม่เรียบเนี่ยสเก็ตไหลมาคือชนพวกน้ำแข็งอย่างเงี้ย อย่างนี้นี่จบเลยนะฮะ ล้มคว่ำหมดเลยเล่นไม่ได้ อืม ก็ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะช่องนี้ก็มีอีกหลายอย่างที่จะทำอีกเยอะเลยนะครับ ในประเทศฟินแลนด์ก็ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ครับ โตไปด้วยกันครับผม อ่า ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ